นิยาย จำปาดอกนั้น ตอนบ้านน้ำเย็น บ้านน้ำเย็นตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและภูเขา ผู้คนดำเนินชีวิตเรียบง่าย ในหมู่บ้านมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าจำปา เธอเติบโตในครอบครัวของชาวนา แม้ยากจนแต่เต็มไปด้วยรัก พ่อแม่ของเธอทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเล็กๆ ให้พอมีข้าวกิน จำปาเป็นเด็กขยัน ตื่นเช้ามาช่วยพ่อแม่หาบน้ำจากริมแม่น้ำ เก็บฟืน และทำอาหาร แม้ว่าเธอยังเล็ก แต่เธอไม่เคยบ่นว่าลำบาก กลับยิ้มเสมอเมื่อได้ช่วยครอบครัว โรงเรียนของเธอเป็นเพียงอาคารไม้เก่าๆ แต่เธอไปเรียนทุกวันด้วยใจใฝ่รู้ ครูประจำหมู่บ้านมักเอ็นดูจำปา เพราะเธอตั้งใจเรียนมากกว่าเด็กคนอื่นๆ ทุกครั้งที่สอบ เธอมักได้คะแนนสูงสุด แม้ไม่มีหนังสือใหม่ๆ ให้อ่านเหมือนเด็กเมือง ใต้ต้นจำปาหน้าบ้าน เธอมักนั่งอ่านหนังสือเล่มเก่าๆ ที่ครูใจดีมอบให้ ดอกจำปาที่ผลิบานส่งกลิ่นหอม เป็นเพื่อนที่คอยปลอบใจในยามเธอเหงา ในยามค่ำเธอมองฟ้าแล้วบอกตัวเองว่า วันหนึ่งจะต้องไปไกลกว่าทุ่งนานี้ ความฝันของเธอคือการได้เรียนต่อ และกลับมาเป็นครูให้เด็กๆในหมู่บ้าน เพื่อนๆมักเรียกเธอว่าดอกจำปาของบ้านน้ำเย็น เพราะเธอสดใสและมีกำลังใจ พ่อมักพูดว่า ความรู้คือแสงสว่างที่จะนำชีวิตเจ้า แม่ก็มักบอกว่า ลูกคือความหวังของบ้านเรา คำพูดเหล่านั้นกลายเป็นแรงผลักดันที่ฝังลึกในหัวใจ แม้บ้านน้ำเย็นจะอยู่ไกลความเจริญ แต่หัวใจของจำปาเต็มไปด้วยความหวัง ไม่มีสิ่งใดจะหยุดความใฝ่ฝันของเด็กหญิงตัวเล็กๆได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะพาเธอออกเดินทางสู่เส้นทางใหม่ในชีวิต และดอกจำปาหน้าบ้านจะเป็นพยานแห่งความฝันของเธอไปตลอดกาล